สวัสดีนะคะทุกคน มาพบกับวินนี่อีกแล้วนะคะ และในคลิปนี้เนี่ยดีนี่นะคะ ได้เอ่อเรียกว่าแต่งตัวเป็นคอสเพย์เอย costume เอยนะคะ ต้องเรียกแบบไหนเนี่ยไม่แน่ใจ เอ๊ ก็ก่อนจะไปดูนะคะ ตรงนี้ เอ๊ะ ไม่ได้สิ เราต้องเปลี่ยนเสียงกันก่อน เออ
อืมอืม โอเค เสียงนี้โอเคแล้วเนาะ ก็ก่อนที่จะไปดูนะคะว่า เอ๊ะ นี่เนี่ย costume หรือว่าคอสเพย์เป็นแบบไหนนะคะ ก็ต้องไปเปลี่ยนชุดกันก่อนนะคะ costume สุดท้ายตรงนี้นะคะ เราเนี่ยได้ เอ่อแต่งตัวนะคะ ตามตัวละครในเกมกันนั่นเอง ก่อนที่จะไปดูนะคะ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนชุดกันก่อน พร้อมกันแล้วก็เปลี่ยนชุดกันก่อนนะคะ อยากอยากใส่มัมมี่แต่ว่ามัมมี่ทั้งตัวไม่มี อ่างั้นก็หาชุดมัมมี่ธรรมดาใส่ก่อนเนาะ อ่านี่ไง เออชุดนี้ไม่พอใส่รองเท้าด้วย นี่ เอ้ยไม่พอเดี๋ยวนะ เอาหัวหัวใส่อะไรดี นี่ไง ใส่อันนี้ แล้วก็หน้า หน้าใส่อันไหนดี อ่านี่ เจอแล้ว แบบนี้เลย อ่า นี่มีอะไรจะให้ดูแหละ พร้อมแล้วนะคะ มาดูกันเลย นี่ไง เป็นการคอสเพย์นะคะ แบบ low cost นั่นเอง ก็ คือเท่าอ่ำ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่แบบว่าแต่งคอสเพย์แต่ว่าแต่งไม่ค่อยเป็นนะทุกคนก็อาจจะแบบว่าไม่เหมือน แต่ก็พยายามทำให้แบบว่าเห็นแล้วนึกถึงตัวละครที่ที่แต่งตัวอยู่ตอนนี้นะคะ พยายามแต่งตัวให้เหมือนกับตัวละครในเกมนั่นเอง ก็ไม่เหมือนยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน พยายามจะเป็นมัมมี่ที่มีตาเดียวแล้วก็น่ารักนั่นไง <laughs> ก็มาคอมเมนต์พูดคุยถึงการแต่งตัวคอสเพลย์ของดี้กันได้นะคะ ตรงนี้ฝากด้วยนะคะ ถึงแม้อาจจะไม่เหมือนแต่ก็พยายามขั้นสุดแล้วนะ เออ อยากมัดผมให้เหมือนตัวละครในเกมนะ แต่ว่าผมสั้นนะมัดไม่อยู่จริงๆ <laughs> เพื่อนๆชอบกันไหมคะสำหรับการคอสเพลย์แบบ low cost นะคะ ตรงนี้ ไหนๆก็แต่งคอสเพลย์มาแล้วนะคะ ตรงนี้ แล้วตัวละครเราก็เหมือนกับที่เราแต่งด้วยนะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปลองเล่นอีกสักเกมหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะไหวหรือเปล่านะ ก็เกมนี้นะคะ เราจะมาโดดลงที่ Strange Town กันนั่นเอง เอ๊ะแต่งตัวมาขนาดเนี้ยคอสเพลย์มาขนาดเนี้ย จะรอดไหมนะ ถ้าเราดูทรงแล้วจะไม่รอดแปลงร่างเป็นตุ๊กตาแอนดี้นะ จริงๆ ว้าย อ้าว ทำไมเขารอบคอบเกิน รอบคอบเกินปุยมุ้ยอะยังไม่ได้เล่นเลย เดี๋ยวนะ ลงตรงไหนดี อืมเอออืม ลงตรงฟักทองนี่แล้วกัน โอ้ยไม่มีคน แจ๋วเลย นี่ก็จะมีกล่องแบบนี้ให้เปิดนะคะ ถ้าเราเปิดกล่องแล้วเราต้องยิง monster ที่ออกมาจากกล่องนั่นเองเพื่อรับของ เอ้า monster หายไปไหนอะ คนหลอกดาว กล่องไหนวะ กล่องไหนแวะ กล่องนี้เหรอ เอ้า monster เขาไปไหนอะ เอ๊ะทุกคน monster หาย ปกติเวลาเปิดกล่องก็มี monster ตลอดเลยนะ วิอ่ะ ตกใจหมดเลย แล้วคือเขาเป็นมัมมี่ มัมมี่ของจริงนะ อ๋อ ยังไม่ได้คิวเลยทุกคน ก็ตั้งใจแต่งตัว แต่งคอสเพลย์ขนาดเนี้ย สู้ชุดแม่มดเมื่อกี้ไม่ได้เลยนะเนี่ย อืม โอ้โห เราแต่งมัมมี่ แต่เราไปเจอมัมมี่ของแท้ยิงสวนมาซีดเลย <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆมาดูนะคะ นี่คือการคอสเพลย์ครั้งแรกของวินดี้นะคะ เป็นคอสเพลย์แบบ low cost นะคะ เป็นการคอสเพลย์ง่ายๆนะคะ ตรงนี้เพื่อเข้าสู่ธีมฮาโลวีนกันนั่นเอง ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมกัน อย่าลืมนะคะ กดติดตามแล้วก็ต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้ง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 ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดนั่นเองนะคะ เวลาลงคลิปใหม่ๆ